สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of P'LUM วิถีพี่ล่ำนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมามีเรื่องนะครับที่จะมาแนะนำเนาะเกี่ยวกับขุนพลของเรานะครับ ตามเอ่อชื่อคลิปนั่นแหละว่าไก่สายไหนนะครับอ่าที่ผมมองว่าขายดีที่สุดเลย และขายดีมาอย่างต่อเนื่องนะ ทุกซุ้มทุกฟาร์มต้องการนะครับ ไก่สายเนี้ยอืมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่เอ่อได้รู้ได้ทราบเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนนะครับอ่าให้ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อน เอฟ ซี นะครับได้รับทราบนิดนึงว่าตอนนี้ขณะนี้ผมได้ทำเพจนะครับอ่าขึ้นมาเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของขุนพลเราโดยเฉพาะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำลิงก์ทำอะไรให้นะ แต่จะขึ้นชื่อเพจไว้ให้ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจเนาะในขุนพลนะครับ ไก่นักสู้ของเราเนี่ยอ่าให้ช่วยไปกดติดตามให้ผมหน่อยนะในเพจ ซึ่งในเพจเนี่ยก็ ในมุมมองผมผมคิดว่าน่าจะอธิบายหรือพูดอะไรได้เยอะกว่านะครับในทาง YouTube เนาะอันนี้ความเข้าใจของผมนะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันก็จะลองทำดูนะครับ เพราะว่าจะเอาทำคลิปไปลงไว้ในนั้นนะครับ เกี่ยวกับ สาระนะครับน่ารู้นะครับ การรักษานะครับ หรือเรื่องราวทั่วๆไปนะครับ เกี่ยวกับขุนพลนักสู้ของเรานะครับ จะเป็นอีกช่องทางนึงให้สามารถติดตามผมได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้อ่าแล้วเพื่อนๆก็ลองพิมพ์ดูนะครับอ่าใน Facebook ดูนะครับ ค้นหาดูนะครับแล้วถ้าเจอก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยละกันนะครับ ผมจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เราได้ติดต่อสื่อสารกันเนาะ เอ่อเพราะผมก็พูดตรงๆนะครับ จากใจเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ช่องเนี้ย <laughs> มีหลายๆช่องนะครับ ที่ผู้ติดตามเริ่มเยอะๆแล้วอ่ะอ่าจากคลิปอ่ะอย่างที่ผมได้แนะนำไปในคลิปก่อนๆนะที่บอกว่า เอ่อคลิปค่อนข้างจะติดเหลืองเยอะแล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาต่อช่องนะครับ อาจจะโดนเตือนโดนอะไรมาอย่างเงี้ยมันมีโอกาสทำให้ช่องเราถูกปิดนะครับ หรือช่องเราบินได้อ่าช่องหรือนกผมยังไม่แน่ใจเลยนะตอนนี้เออผมก็เลยต้องหาช่องทางนะครับ ที่เอาไว้ติดต่อกับเพื่อนๆนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจที่ผมได้บอกไปนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราเนาะ ก็คือสายนะที่ ที่ผมได้เกริ่นไปอะว่าทุกคนนะครับ ทุกซุ้มทุกฟาร์มนะครับ ต้องมีนะครับ แล้วผมเชื่อเลยว่าเป็นสายที่ขายดีที่สุดเลยนะ อ่าโทษนะครับ ก็คือไก่สายนวมนะครับ หรือว่าไก่นวมนั่นเองนะครับ ผมอ่าไก่นวมเนี่ยคือ ต้องบอกก่อนว่าอย่ามองข้ามนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะที่เข้ามานะครับ ที่เข้ามาเล่นไก่เนี่ย คือ เป็นไก่ที่ทุกคนต้องการทุกซุ้มทุกฟาร์มต้องการ ช่วงที่ผมทำไก่เลี้ยงออกชนนะครับอ่าช่วงที่มีไก่เลี้ยงออกชน อยู่ตลอดเวลาชนแทบทุกอาทิตย์เนี่ยผมมีไก่นวมนะครับ ต้องใช้ไก่นวมอ่ะผมต้องหาไก่นวมมาไว้ประมาณยี่สิบตัวเลยนะยี่สิบสามสิบตัวเลย อ่าคือเล้าเล้าหนึ่งของผมเนี่ยมีแต่สุ่มไก่นวมเรียงเต็มเลยนะครับ คือใช้เยอะ นะครับ แล้วการ ใช้ไก่นวมเนี่ยผมจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นิดนึงนะครับอืมว่าถ้าสมมติว่าเราใช้งานเขาแล้วเนี่ยอ่าแนะนำเพื่อนๆดูแลเขาให้ดีนะครับ ดูแลให้ดีนะครับ อาจจะไม่ต้องถึงเท่าไก่เลี้ยงไก่ดีเราหรอก แต่ดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ เช่นถ้าเขามีแผลมีอะไรเงี้ยทายานะครับ ฉีดหรือให้กินยาแก้อักเสบลดบวมนะครับ คือปฏิบัติให้ดีให้กินอาหารดีนะครับ อ่าให้เขากินดีอยู่ดีอ่ะพูดง่ายๆครับ เฉกเช่นเดียวกับไก่ดีของเราเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันสำคัญไง คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นครูมวยนะครับเป็นครูมวยเป็น อ่าเขาเรียกว่าผู้ปิดทองหลังพระนึกออกไหมครับเขาเป็นคนปั้นให้ไก่เราแข็งนะครับให้ไก่เราได้ออกกำลังอ่าให้ตัวดีเราเนี่ยได้แข็งได้ออกกำลังได้ออกไป สู่สนามจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาถ้าเราดูแลเขาดีเนี่ยผมคิดว่า สิ่งดีก็ตามมานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าไก่ถ้าไก่นวมเนี่ยไม่แข็งแรงใช่ไหมครับอ่าถ้าเราเลี้ยงไม่ดีนะใช้งานเขาเสร็จนะครับไม่มาดูแลเขาปล่อยปละละเลยใช้เสร็จ เขาเออสะบักสะบอมมาเจ็บมาเรามาโยนทิ้งไว้รอให้หายแล้วก็ใช้งานใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยไก่เขาจะโทรมลงเรื่อยๆเผลอๆก็ออกไก่ไปเลย นะครับมันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราดูแลเขาดีเนี่ยเขาสมบูรณ์แข็งแรงใช่ไหมครับอ่าไก่เราก็ได้มีเอ่อครูมวยที่ดีที่แข็งแรงมีเทรนเนอร์ที่ดีที่แข็งแรงอ่าฝึกไก่เราให้แข็งแรงขึ้นไปอีก นะครับแต่ถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับไก่เกิดเอ่อเป็นโรคขึ้นมานะครับเป็นโรคที่ยังไม่แสดงอาการอ่ะอืมอาจจะเป็นกากก็ดีเป็นโรคต่างๆก็ดีที่อยู่ในเอ่อร่างกายเขาเนี่ยที่ยังไม่ได้แสดงออกมา อ่าแล้วเราเอาเขาไปใช้อย่างเงี้ยอ่าใช้งานเขาอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะไปติดไก่ดีแล้วได้อ่าผมถึงแนะนำเพื่อนมือใหม่ว่าก็ดูแลเขาให้มันปกติอ่ะดูแลเหมือนไก่ดีเลยอะครับอืมสำคัญนะครับตรงจุดเนี้ยหลายคนนะครับ งง คือเตะไก่ไปแล้วงงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีไก่ป่วยไก่อะไรบางทีเกิดจากการที่เราเตะนวมกับไก่นวมเราเนี่ยแหละซึ่งไก่นวมเรามันมีโรคแฝงอยู่เราไม่รู้ตัวมันก็เกิดขึ้นได้ผมเคยเจอนะครับอืมก็อยากให้ดูแลเขาให้ดีหน่อยแล้วที่ผมบอกว่าไก่ไก่นวมเนี่ยไก่สายนวมเนี่ยมันขายดีที่สุดนะผมบอกได้เลยนะ ไม่มีสายไหนขายดีเท่าสายนี้หรอกเพราะว่า หนึ่งทุกซุ้มทุกฟาร์มต้องใช้ นะครับผมยกตัวอย่างอย่างมีลุงท่านหนึ่งนะครับอยู่เลยบ้านผมไปไม่ไกลผมก็ใช้บริการไก่นวมเขาบ่อย ก็คือแกจะรับซื้อไก่ที่ไม่เก่งนะครับจากซุ้มฟาร์มที่เขาขายทิ้งมาให้แกตัวละสองร้อย สามร้อยนะครับไก่ที่ไม่เก่งอ่ะประมาณนั้นเอามาขายให้แกแกจะรับซื้อไว้ตัวละร้อย สองร้อย สามร้อยก็คือแกไม่ได้ เอ่อทำเพื่อกินเพื่อบริโภคหรือขายแต่อย่างใดนะแกก็จะเลี้ยงขุนไว้นะครับพอสดแข็งแรงดีนะครับก็จะมีคนเข้ามารับเนี่ย เข้ามาดูอย่างผมเนี่ยผมก็จะไปดูไปดูละเออมีไหมช่วงนี้มีไหมเออถ้ามีก็จะเข้าไปคัดมาตัวดีๆมาแข็งแรงมานะครับอ่ามาใช้อย่างเงี้ยคือแกก็ขายออกมาไม่แพงไงครับสมมติแกรับซื้อไว้สองร้อยแกก็ขายมาสามร้อย สามร้อยห้าสิบเงี้ยเอากำไรนิดหน่อยแต่คือไก่หมุนเวียนได้เร็วมากอืมก็คือผมมองเลยว่าสำหรับ อาชีพเสริมมันเป็นอาชีพเสริมที่ดีเลยสำหรับคนที่แบบเพิ่งหันเข้ามามองว่าเออเอออยากจะลองเออ เลี้ยงไก่ดูเนาะแต่ทีนี้ว่าผมผมจะบอกงี้ว่าไก่นวมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่น่าสนใจ ถ้าเราแวกบ้านเพื่อนๆมือใหม่นะเกิดมี ซุ้มไก่ตั้งอยู่มากมายเลยเขาจะมีไก่ที่คัดไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับ ที่พูดง่ายๆอ่ะเขาพร้อมจะเอาไปทำอาหารอาหารอะไรของเขาอย่างเงี้ยเราสามารถไปรับซื้อมาได้นะครับ ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ถูกๆนะครับอ่าเรามาเนี่ยเอามา ครอบไว้เขาเกิดสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็สามารถขายขายออกมาได้ในราคาที่แบบกำไรกำไรนิดหน่อยเออแต่ผมคิดว่า ซื้อง่ายขายคล่องไปไวนะครับมองข้ามไม่ได้นะตรงจุดเนี้ยเพราะว่าทุกคนหากันหมดนะครับไอ้เจ้าไก่นวมเนี่ย อ่า ก็จะประมาณนี้ ผมรับประกันได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับถ้าใครจะแบบว่า อืม มีสักเออเขาเรียกว่าโซนหนึ่งพื้นที่หนึ่งเนาะของซุ้มเราที่จะมีไก่นี้เอาไว้แบ่งขายให้คนที่เขา เนี่ยคือ เพื่อนๆเคยเห็นไหมในโพสต์ก็ตามในโพสต์อะไรต่างๆ ที่เขาโพสต์หาตามหาไก่นวมนู่นนั่นนี่เห็นไหมคือความต้องการมันสูงไงเออแต่ ตลาดอะหรือว่าอะไรเนี่ยมันยังไม่รองรับไงผมมองว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะถ้าใครคิดว่าจะลอง ลองทำทำทำดูอะผมว่าคิดว่าไปได้แล้วไปได้ดีด้วยอ่าถ้าอยู่ในย่านที่มีการเออมีซุ้มไก่มีอะไรเยอะอย่างเงี้ยเออผมว่าก็น่าน่าทดลองนะครับผมอืมก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะทำมาสั้นๆประมาณนี้เนาะเพราะว่า คลิปนะครับก่อนหน้านี้ที่ลงไปก็ติดเหลืองนะก็ก็ไม่รอดเออผมก็เลยต้องลงคลิปมานะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ว่าผมได้ทำเพจเพจไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองช่วยไปกดติดตามด้วยแล้วกันอ่าเผื่อช่องเราไม่รอดนะครับ อย่างน้อยก็จะมีเพจให้ติดตามกันได้อยู่เนาะก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม อ่า แล้ว ในส่วนช่องนี้ผมก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรลงบ้างนะครับ หรืออาจจะเป็น อย่างตามชื่อช่องบอกอะวิถีพี่ล่ำนะครับ ก็อาจจะทำเรื่องส่วนตัวผมลงบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยคะๆไปเพื่อให้ช่องมันยังอยู่ต่อไปได้นะครับผมเออไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อืมใครมี Wi-Fi Wi-Fi ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าเน็ตก็ช่วยๆกดดูให้หน่อยแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อให้ช่องมันคงอยู่ได้ต่อไปเออเพราะไม่งั้นโอกาสที่ช่องจะบินเหมือนคนอื่นก็มีแน่นอนครับ ผมมั่นใจเลย นะครับผมโอเคครับยังไงก็จะฝากไว้เท่านี้เนาะอย่าลืมไปกดติดตามเพจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมไงผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพอดีโหร้อนอบอ้าวมากเลยโอเคครับสวัสดีครับ